เพลงของตั๊ก ศิริพร
ได้ค่ะ
ได้เหรอได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
นิดนึงนิดนึง
นักร้องตายนานแล้วนะ
ยังอยู่
ยังอยู่เหรอโอ้
ยังไม่ไปเขารอกิ๊กอยู่เขารอกิ๊กอยู่
เฮียคุณจะไปป้อม
ตั๊กระวังนะมันรอไม่นานรอไม่นานนะ
มานี่
จะเลือกรอก็ไม่เอาที่อยู่นานๆหน่อย
นี่แหม พร้อมได้โอกาสได้หยิบไม้กันทีเดียวนะ
ไปไหนใคร
เห็นยังเปาเป็นคนรักพ่อ
มีแต่คนรักพ่อ
สงสารพ่อเลยมีแต่คนแกล้ง
ใช่ นี่น้องแป้งเดี๋ยวลองได้ไหมเพลงพี่ตั๊กเพลงเขาเพลงอะไร
หมดห่วงค่ะ
หมดห่วง ไปด้วยหมายความว่าจากกันด้วยดีหมดห่วงหมดห่วงสักทีไปเถอะไปเถอะนะตาย
เนี่ยหนูแต่งเพื่อป๋าโดยเฉพาะเลย
อีกแล้ว อีกแล้ว เออเนาะลูกก็เป็นฝั่งเป็นฝา
หมดห่วงหมดห่วงเอาร้องเพลงหมดห่วงหมดห่วงสไตล์ของตั๊กมายุราเอาไม่ใช่ตั๊ก ศิริพรตั๊ก ศิริพร โอเคโอเคดนตรีเอาไหม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ไม่เอาดนตรีเหรอลูกอ๋อไม่เอาป๋าไม่เอาป๋าไม่เอาป๋า
พี่แอนนี่เดี๋ยวผมจะโดด โอเค หมดห่วงหมดห่วง
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนชั่วฟ้า สาง
เฮ้ยร้องดีร้องดี
ที่เวลาร้องนี่เราไม่ยักคิ้วได้ไหม เวลาหนูร้อง
เฮ้ยร้องดีนะพี่
ร้องดีโอเค
แต่เสียงไม่เหมือนเป่าเลย
เสียงคนละโทนวันนี้นี่ร้องเพลงของนักร้องโบราณเนี่ยก็ต้องอย่างนี้ไงนักร้องรุ่นเก่า
ยังไม่ทำเสียงเป่าแค่นั้นเอง
นี่เวลาเขาร้องนี่เขาต้องเซ็นสีหน้านะ
เพราะเจ้าของเพลงก็ทำ
พี่อยากจะให้หนูได้ดูต้นฉบับแท้ๆเวลาเขาร้องเพลงหน้าตาเขาเนี่ยก่อนจะไปโอ้ คุณ
อยากเห็น
อยากเห็นนะลูก หมดห่วงจำเนื้อได้เปล่า
เวลาหนูจะร้องเพลงนี้นะ
เนี่ย ร้องเลยตอนนี้คนไม่รู้แล้วเป็นนักร้องนี่คุณเป็นตลก
ไม่ได้หนูเป็นแบบว่าจะมาร้องเพลงนี้เฉยๆไม่ได้ต้องจ่ายตังค์
เดี๋ยววางไว้ให้หัวเตียง
ข้าวกล่องก็ให้ขาด
แบงค์ย่อยมีแค่นั้นแบงค์ย่อยมีแค่นั้น เร็วๆเข้าจะร้องไหมเนี่ยหมดห่วง ร้องได้ไหมเนี่ยถามจริง ดนตรีเอาไหม
ฮะ
ดนตรี
ดนตรีเอา
โอเคเอาแต่กลองเอาแต่กลองนะ
ได้ลองออกกลองโอเคอ่ะพี่
กลองมาเฮ้ยกลองมา ขอบไม่ต้องสิขอบไม่ต้องมึงเอาแต่ตึก ตึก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  ไอ้แฉไม่ต้องไอ้นี่แฮดไม่ต้อง นี่เนี่ยเอาแค่นี้
พี่มันเหมือนหนังผีที่แบบว่าอัตราการเต้นของหัวใจ
เขาฝึกร้องเพลงแบบนี้
อ๋อเหรอเอาแค่เบส
ฝึกร้องเพลงที่นครสวรรค์สมัยก่อน ฝึกใต้ถุนโบสถ์
อ๋อเหรอ
หลวงพ่อตีกลองเพลงตุ่มตุ่มตุ่มเขาก็เริ่มร้องเพลง
อ่ะ
น้องๆไปร้องกับกระเดื่อง
เอ้าเอาอื่นด้วยเอาอย่างอื่นด้วย
อ่ะป๋าลองร้องสิอ่ะไปป๋าอ่ะป๋าร้องสิอ่ะร้องกับกระเดื่องเนี่ยอ่ะเพลงอะไรก็ได้อ่ะร้องเนี่ยอ่ะป๋าร้อง
ก่อนที่เธอจะไปของคนอื่นจะผิดคีย์เห็นไหมเหยียบผิดคีย์เห็นไหมเสียงมันสูงขึ้นเอาเลยเออเอาตีมาปกติตีมาปกติ เออ
เข้ายังเข้ายัง
เพลงตัวเองเปล่าวะ
ยัง
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืน เออก็ดีเนาะเออร้องกับกระเดื่องก็เพราะเดี๋ยวเออว่า
เอาเบสอย่างเดียวเบสอย่างเดียว
ลองกระเบสอ่ะลองดูอ่ะเอากระเบสลองกระเบส
เบสมาก่อนเลยเบสมาก่อน
ยิ่งวังเวงกว่าเมื่อกี้
You decide อ่ะเพลงคนละเพลงละเพลงคนละเพลงละเพลงโอ้ย
ยากนะยากนะนักร้องต้องมีความสามารถนะผมจะบอกให้นะ ฟังอะไรพวกนี้นะ
เพลงอะไรนะจะมาไม่หนอ
จะมาไม่หนอค่ะ
ลูกจะร้องกับที่ไหนลูกกระเดื่องหรือเบสกระเดื่องหรือเบสลูก
ไม่ได้ฝึกมากับกระเดื่อง
เดือได้ไงร้องเลยเด็กเอาแฉอย่างเดียวขึ้นแฉ
จะมา
จะบ้า
มันไม่ได้จริงๆค่ะ
เฮ้ยตรุษจีนแล้วเหรอวะตรุษจีนอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวต้องไปฝึกก่อนนะฮะกลับบ้านไปฝึกก่อน
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน